เราไปเติมเมืองบนนะ
เฮ้ยมีพวกมัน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 เมืองบนเมืองบน
ไอคิวมันล่ออยู่
แต่ไม่ขายขาย
Surprise motherfucker
ขายขาย
เฮ้ย
ไม่ค่อยชอบฝั่งนี้เลยว่ะมาเขา
ไซส์หน่อยอ่ะเล่นได้
ชอบมีต้นไม้อ่ะ
มันมูลค่าอะไรวะ
แต่เราเห็นชัวร์
ขึ้นมาเยอะจังวะ
ไอ้ยิงปุ้งปังปุ้งปังเลย
สองแล้วอ่ะพี่
ยี่สิบสอง
หมายถึงตอนหมายถึงมูลค่าปืนอะกระบอกเดียวอะ
ห้าล้าน
ห้าล้านเลยห้าล้าน
อะไร
แต่เหมือนมันพอพวกปูแยกหมดเลยมั้งพี่ทุกเคสอ่ะส่วนใหญ่เป็นปูแยกอ่ะ
โอ้ฉลวดอ่ะเห็นแล้วหน่อยว่ะเหี่ยวอ่ะ
ก็สิบเจ็ดคนห้า
เหี่ยวอ่ะ
เด็กมันขับไปทางโฮมโปร
เราไปเติมเมืองบนนะ
Surprise motherfucker
ชี้
เป็นไง
เป็นไงเป็นไงไม่รู้เราจะลงท่าไหนแต่ไม่โดนแน่นอนแล้วหนึ่งเฮ้ย
กระโดดข้าม
ฮอลำหนึ่งอยู่ตรงลูกบอลส้ม
ตำรวจขึ้นไปเติมเมืองบนสามคัน
ตำรวจมาเพิ่มนี่คือของใครเคสใครอ่ะ
ขึ้นรถไปบรขึ้นรถไปบร
กำลังไปช่วยกำลังไปช่วยกำลังไปช่วย
เต็มเต็มรถหน่อย
เต็มเต็มรถหน่อยเต็ม
เต็มเลยนะเมืองบนตำรวจเยอะมาก
เต็มเต็มรถหน่อยเต็ม
ไปทางปั๊มเล็กนะปั๊มเล็กนะ
สวย
หน้าปั๊มเล็กเลยหน้าปั๊มเล็กเลย
โอเคปั๊มเล็กปั๊มเล็ก
หน้าปั๊มเล็กนะหน้าปั๊ม
ปั๊มเล็กหน้าปั๊มเล็กเออ
มันตีตำรวจกันอยู่อ่ะมันนะ
ปั๊มเล็กข้างหลังไงปั๊มเล็กข้างหลังอะไอ้ปั๊มตรงไอ้นั่นน่ะปั๊มปั๊มตรงกระท่อมอะเออ
โอ้แต่ว่าขี้อ่ะเยอะว่ะ
เยอะเลยแน่นเลยเห็นข่าวทีนึง
นี่มาจากฝั่งไหนนะ
เว้ยยิงโดนกูอะไรอ่ะ
ฮะ sniper ปะ
เดี๋ยวถ้าแย่บอกพี่เดี๋ยวพี่ถ้าสร้างสถานการณ์ให้เหมือนเดิม
เอ่อฮอแท็กหนึ่งหนึ่งคันนะ
ได้ปะล่ะพี่ล็อกดาวน์ให้ได้นะ
ได้
พอไปช่วยโทนี่หน่อย
ตรงไหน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 
เมืองบนไอ้ตรงเก่าไก่ไก่ไก่ลงข้าไก่
กำลังไปกำลังไป
อาจีจัดอาจีจัดอาจีจัดโอ้โหนั่นจัดพี่เราจะตรงนี้ว่ะ
พี่หลงเราดาวได้พี่หลงมามามา
มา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 ฝั่งข้างตรงปั๊มตรงปั๊มตรงปั๊ม
ใหญ่ล่ะมึง
กำลังไปพี่กำลังไปกำลังไปกำลังไปกลุ่มใหญ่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 
กูต้องมีชีพในห้าทีนะเว้ย
มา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 
แมนจาเรียกผมแมนจา
เรียกลมน้องหน่อยต้องใช้คน
กูจับความมันอยู่นะ
มัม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 
มึงมา
มันเจ็บมากเลยนะคะ
ยังยังยังไม่เจ็บยังไม่เจ็บ
ไม่เจ็บยังไม่เจ็บ
อ่ะพี่
ถนนได้ไหมบนถนนได้ไหม
นี่ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
คันนึงก่อน
รถคันนึงรถคันนึงรถคันนึงพี่บ๊อบมารับหน่อยพี่บ๊อบ มารับหน่อยรอรับหน่อย
มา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 ขึ้นรถกูขึ้นรถกู
ออกไปก่อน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 
ตรงตำรวจตรงตำรวจตรง
มันน่าเสียดาย
ไอ้ตัวนี้อยู่ไหนวะตัวนี้ตัวนี้เข้ามาตัวนี้ ออกไป
พี่ปักพี่ปักพี่ปักเลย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 
พี่ไม่เห็นรถโทนี่อยู่ไหนวะ
ผมอยู่กับพี่เดี๋ยวรถพี่เนี่ยผมขับรถพี่อยู่เนี่ยเห็นไหมล่ะ
การแอคชั่นชิปดาวคอคอขึ้นไม่ได้
ไม่พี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 ่สอง
เรามาช่วยหน่อยเพื่อนเรามาช่วยหน่อยเพื่อน
ลำบากแล้ว
ซ่อมมานะ
ไม่พี่อยู่ในล็อกดาวน์
ไอ้คุณตำรวจครับเคสอยู่ในล็อกดาวน์
ใช่ครับเคสอยู่ในล็อกดาวน์ครับ
ไหนผมเห็นอยู่
ยิงต่อมายิงต่อมายิงต่อมาเล่น
ตำรวจเขาบอกว่าตำรวจเขาจะนอกโจ๊กอยู่เลยอยู่เนี่ย
อย่าปล่อยนะอย่าปล่อยน้อยแล้วนะโถโถถือลูกซองได้นะ นาโนลูกซอง
เบิร์ดถมในวงเบิร์ด
เบิร์ด
ตายจะตายจะตาย
ถึงสองก็สบายอย่างนี้
เปลี่ยนอาวุธ
ฮะไอ้ตัวอะไร
คือพี่
เปลี่ยนให้แล้วป่ะ
อย่ายิงนะ
เปลี่ยนให้
ถือลูกซองหน่อยปลิ้วๆเลย
พวกตัวอุ้มซ่อมรถรอหน่อย
อยู่
แล้วก็โดนจะหมดแล้ว
เพื่อนหน่อยเพื่อน
ใช่ใช่ใช่จี้ผมจี้ผมจี้ผม
อะไร
โดนจะหมดอะไรโดนจะหมดโดนจะหมดหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วโดนไปไหนแล้วจะหมดแล้ว
เอาเอาเอายิงอย่ายิงไป
ตรงกลางต้องยิงตำรวจเข้ามาเฮ้ย
ขึ้นลงขึ้นลงเนี่ยรอยิงให้
ขึ้นเอ็มพีจง
ผมซ่อมอาแปดให้ผมซ่อมอาแปดให้
ทำไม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 โดนตัว
อาแปดซ่อมเจ็บ
ให้เพื่อน
เออขึ้นขึ้นยัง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 
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้น
แล้วใช่ป่ะโอเคตัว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  รอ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 อย่าเพิ่งขึ้น
ใจเย็นใจเย็นอย่าแย่งกันเล่นอย่าแย่งกันเล่น
ฉบเพื่อนหน่อยตลอดฉบเพื่อนหน่อยตลอดฉบเพื่อนหน่อย ฉบเพื่อนออกไปหน่อย
กูไป กูไปอ่ะ
วงหมดเลยเลย
ช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อย
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน เพิ่งเพิ่ง
ไปบ้านออกไปบ้านกลับมาหน้าบ้านผมกลับไปหน้าบ้าน ลงน้ำลงน้ำลงน้ำ
ยิงได้ป่ะ
ลงไม่ลงไม่ลงแต่สอง
หลังแต่สองแล้ว
ลงแน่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 
ในน้ำยิงมันเด็กยิงยิงกดน้ำมา ห้ามจมน้ำอ่ะ
ตามน้ำนะกูล็อกดาวน์ไอ้น้ำนะมึงตามน้ำไปนะกูล็อกดาวน์ไอ้น้ำนะ ลงตามเลยนะลงตามนะ
เออเออเออ
ได้ป่ะขอเยอะได้ป่ะ
แล้วได้น้ำเหรอวะ ได้เหรอวะ
ข้างนอกวงให้โอเคไหม
เฮ้ยฟังในน้ำเฮ้ย
หรือให้ใหญ่
เฮ้ย
แล้วได้น้ำเหมือนลูกเหรอ
ขอปลาด้วยเถอะวะ
ได้ป่าไหมพี่
เฮ้ยมันเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ป่ะวะ
แล้วเข้าไปหมดจะได้นะพี่ห้านาทีเลยนะ
พี่หลงหวานแหมาคุมมาคุมข้างนอกหน่อยมาคุมข้างนอกให้พี่หลงหน่อย
กำลังไปกำลังไป
ไอ้สัตว์เป็นซุปเปอร์ฮีโร่ไง
ระวังระวังน้องระวัง
ไป ช่วยกันข้างใน
หวานแห่หวานแห่
ข้างในพอแล้วมาคุม
วอไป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 
โอ้พี่ผมโดนพี่โอ้พี่ผมโดนพี่โอ้พี่ผมโดนพี่ โอ้พี่ผมโดนพี่ โอ้พี่ผมโดนพี่ โอ้พี่โอ้พี่ผมโดนจับพี่
วายโดนหวานแห่
มันปิดหมดเลยว่ะ
ภาคล็อกดาวน์
หวานแห่
กูเอาอยู่แล้วกูบอกแล้วกูจะเอา
กากตั้งแต่ตัวปลายแถวยันหัวแถวไอ้เหี้ย
วาย
ไอ้เหี้ยว่ะ
แต้มสวย
กูสุดปะล่ะเพื่อน
เหี้ยหมดงานไอ้เหี้ยทุเรศไอ้เหี้ยปากดีฟอร์มไอ้เหี้ย
วา ย
ไอ้หลงไอ้หลงโยนแห
รออะไรอะเพื่อนรออะไรอะเพื่อน
กูแรปเว้ย
นึกว่านึกว่าจะรอดเลยเพื่อนตอนแรกอะ
หมดงานหลุดหมดงานหลุดหมดงานหลุด
ไอ้เฉิน
ผมเป็นมนุษย์
ไอ้เฉินระเบิดบ้านไว้ดิเฉิน ระเบิดบ้านไว้
เรามาดูนะ
ได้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 
ปลาหมอคางคางดำนะครับ
เฮ้ยก็ระเบิดก่อนนะมาก็ระเบิดก่อนนะมา
ตัวเนี่ยครับ
ไอ้ดำช่วยถือระเบิดไอ้ดำช่วยถือระเบิด
ระเบิด
มากูหน่อย
ระเบิดไว้ก่อนเผื่อไว้
มีตีแล้วขายไหมขายขาย
Surprise, motherfucker.
ขายขาย
เฮ้ย
เอาเลยปะล่ะเฮ้ยเอาตูนเอาตูน
เอานี่นะครับปลาหมอปลาหมอคางดำนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับปลาหมอคางดำครับ
ตัวตัวหัวเหลืองปลาหมอคางทู
โอ้โหเรียกกูเลยนะเรียกกูเลยนะเอ
ละเล่นจ้า ละเล่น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 